แรงมากตกทุกวันเลยหาโอกาสซักผ้านะคะซักแล้วแต่ว่า ผ้าไม่แห้งเลยต้องมาร้านอบนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยมาอบผ้านะคะ สิบสี่กิโลสี่สิบบาทยี่สิบห้านาทีแป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะสำหรับคนที่ไม่เคยอบผ้านะคะ วันนี้จุ๋มก็มาใช้บริการครั้งแรกนะคะสำหรับการอบผ้าผ้าที่ ผ้าที่กลัวซักแล้วจะมีกลิ่นกลิ่นอับนะคะต้องมาอบ นี่นะคะที่อบ ของเราไม่เกินสิบสี่กิโลก็ประมาณสี่สิบบาทนะคะก็ไปแลกเหรียญมาก็ใส่ผ้าเข้าไปตามนี้เลยนะคะ แล้วก็กดปุ่มเลือกอุณหภูมินะแล้วก็กดปุ่มปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะคะแล้วก็ไปแลกเหรียญมาหยอดสี่สิบบาทนะคะสี่สิบบาท แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนี่ตามนี้เลยปุ่มสตาร์ทนะคะ แล้วเราก็รอประมาณ ยี่สิบห้านาทีนะคะผ้าก็จะอบเสร็จแต่ถ้าใครอบไม่แห้งก็เพิ่มอีกสิบบาทคือหกนาทีนะคะวันนี้ช่างจุ๋มมาซักผ้านะคะเคลียร์ตัวเองธุระเยอะมาก แล้วก็จะไปตัดหญ้าที่สวนที่บ้านด้วยค่ะ เพิ่งมาใช้บริการครั้งแรกนะคะก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยมานะก็มาใช้บริการ สะดวกมากเลย มีหลายเครื่องให้เลือกนะสำหรับผ้าเยอะผ้าน้อยผ้ามาก นั่งรอก็แป๊บเดียวเอง คลิปสั้นๆนะคะสำหรับ ช่วงนี้ฝนตก พายุเข้าบ่อยมากเลยบ๊ายบายค่ะคลิปนี้สั้นๆนะคะจุ๊บรักทุกคนนะอย่าลืมโทรจองล่วงหน้านะคะถ้าใครต้องการจะมาตัดผมค่ะบ๊ายบาย